สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alaklathith นะคะ และในวันนี้นะคะมุกก็จะมารีวิว add-on สำหรับวันวาเลนไทน์นั่นเอง ใครที่ยังไม่มีคู่ หรือยังไม่มีแฟน และอยากจะได้ feel จีบกันก่อนค่อยรัก มุกแนะนำ add-on นี้เลยค่ะ เป็น add-on ที่มีชื่อว่า Lively Villager เป็น add-on ที่จะเปลี่ยน NPC ธรรมดา ให้กลายเป็น skin แบบนี้ มันจะคล้ายกับ mod The Sims ในคอมที่ดังมากๆเลยนะคะ add-on เนี้ยเราจะสามารถ talk พูดคุย หรือสานสัมพันธ์จีบตัวละครได้นั่นเองค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเด็กหรือผู้ใหญ่เราสามารถเข้าไปพูดคุยกับพวกเขาได้ ถามพวกเขาเกี่ยวกับความชอบ อาหาร สีหรือ biome add-on นี้นะคะเขารับรองเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้าจุดห้าสิบ ด้วยนะคะ ส่วนลิงก์การดาวน์โหลด add-on นี้มุกก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้นะ แถมให้อีกหนึ่ง add-on ก็แล้วกันค่ะ คือ add-on นี้นะคะ มุกโหลดมานานมากๆแล้วนะคะ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เล่นสักที มันคล้ายกับอันแรกที่มุกแจกไปเลยค่ะ แต่ว่า add-on นี้นะคะ ชื่อว่า Craft Sim นั่นเอง add-on นี้นะคะมีระบบพูดคุยเหมือนกันเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะมีความพิเศษจาก add-on แรกก็คือ มันนะคะสามารถมีลูกได้และเราก็สามารถแต่งงานหรือว่าหย่าร้างกับคู่รักของเราในเกมได้นั่นเองค่ะ ไอเทมที่ใช้แต่งงานนะคะก็จะเป็นแหวนหลาย ๆ แบบแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนทองปกติ หรือว่าหรูที่สุดสำหรับมุกก็คือแหวนทองที่มีเพชรประดับอยู่ตรงยอดของแหวนนั่นเองค่ะ มีไอเทมที่เป็นแหวนแตกหักด้วยนะคะทุกคนใน add-on นี้นะคะเราสามารถหย่าร้างกับผู้ที่เป็นคนรักของเราได้ โดยที่ใบหย่าร้างนะคะ ก็จะมีสูตร craft ดังนี้ค่ะ ไหนๆเราลองมาจีบพี่สาวคนนี้ดูนะคะ เอาเป็นแบบ friendly ก่อนก็แล้วกันนะคะ เราจะเข้าไปพรวดพราดไม่ได้ be friendly แล้วก็ tell story I remember when I was younger I could do that too อ๋อโอเค ประมาณว่าเห็นด้วยนะคะ แบบว่าเออฉันก็เคยทำอะไรแบบนั้นนะ อะไรประมาณนี้ ไหนลองเล่าเรื่องตลก โอเคเขาชอบนะคะ good joke ด้วย โอเค เราก็คงจะต้องแบบคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าความสัมพันธ์มันจะมากขึ้นเนาะ มาต่ออีกสักรอบนะคะ be friendly อ่า เราจะพูดถึงเรื่องอะไรหรือเราจะทำอะไรดี เอาเป็น friendly hug I don't like hug oh my god เขาไม่ชอบกอดจากเราอะทุกคน อุ้ยเสียใจ สงสัยเรายังเป็นคนแปลกหน้าจากเขานะคะ เราต้องชวนคุยกันไปเรื่อยๆ เธอจะต้องคุยกับฉันอีก เราจะดึงเขาไว้นะคะ be friendly อ่า ถามเกี่ยวกับอะไรดีทุกคน เอาเป็นแบบนี้ favorite song ก็แล้วกันนะคะ โอ้เขาก็ถามเรานะคะว่าเราฟังเพลงฮิปฮอปด้วยเหรอ ฉันก็ฟังเพลงฮิปฮอปเหมือนกันนะ มันแบบสุดยอดมากๆประมาณนั้นนะคะ ฉันจะรุกเธอหนักๆแล้วนะหญิง To talk be romantic kiss ไปเลย Stay away from me เขาบอกว่ามึงออกห่างจากกูนะอีเดออีโรคจิตนี่อยู่ๆจะมาจูบกูทั้งที่ไม่เป็นอะไรกัน <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิว add-on นะคะ ใครที่อยากโหลดนะคะ อยากลองไปเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มุกด้วยนะคะ ใครอยากให้มุกทำอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้นะจ๊ะจะพยายามไปตอบทุกคอมเมนต์นะบ๊ายบาย